สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 วันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 20 นะคะ ก็พบกับคุณครูเหมือนเดิม วันนี้นะคะ คุณครูก็จะสอนนักเรียนใน แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดเมื่อวานเราเรียนไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับ เพลงชาติไทย วันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 222 แล้วก็ 223 นะคะ ให้นักเรียน ลองทำดูเองนะคะ เป็นแบบทดสอบ 10 ข้อนะคะ อ่านแล้วทำความเข้าใจ นะคะ ให้นักเรียนใช้ความสามารถเองนะคะ ทุกคนตั้งใจทำนะคะ นะตั้งใจทำดีๆ นะเพลงชาติไทยคำอธิบาย เกี่ยวกับเพลงชาติไทยตอนต้นมีสาระสำคัญเกี่ยวกับอะไรนะคะ ตอนแรกๆนะคะ เราก็ ความประวัติความเป็นมานะคะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงชื่อประเทศถูกไหมคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ไม่เป็นไรผิดถูกไม่ว่ากันนะคะโอเค นะคะ ให้ตั้งใจทำ คุณครูคิดว่านักเรียนคงทำได้นะคะ วันนี้คุณครู ให้นักเรียนทำเท่านี้นะคะ ทุกคนพยายามทำให้เสร็จภายใน อะไรคะ ภายใน เวลาที่กำหนดนะคะ ความรู้เกี่ยวกับเพลงประเทศไทย เพลงชาติไทย นะคะเขากล่าวถึงอะไร มีทำนองเป็นอย่างไร มีทำนองกับอะไร ใจความสำคัญก็ สร้างความอะไรคะ สร้างความรักชาตินะคะ เนื้อเพลงแต่ละวรรคนะคะ แสดงความรู้สึกทางด้านอารมณ์นะคะ ทางด้านอารมณ์ที่แตกต่างไปก็ โอ้ถ้าไม่ขลาดรบไม่ขลาดนี่เราก็ต้องมุ่งมั่นถูกไหมคะ เอกราชจ๋าไม่เคยข่มขี่เราก็ฟังแล้วเราเป็นไงคะเข้มแข็ง สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลีอันนี้เราก็ไม่ยอมเราต้องเสียสละ นะคะ อันนั้นเป็นการให้คุณค่าที่สร้างความเข้มแข็ง แต่มันจะมีบทใดนะคะที่แตกต่างไปจาก3ข้อนะคะ ลักษณะของนิสัยของคนไทยก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เห็นแก่ตัวนะคะ เมื่อเพื่อนมีงานก็ช่วยเหลือนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น มีอะไรก็รู้จักแบ่งปันนะคะ ไม่ อะไรอะคะ รู้จักช่วยเหลือนะคะ สิ่งสำคัญในการทำให้ประเทศชาติมีความมั่นคงนะคะ ก็คือความสามัคคีนะคะ ไม่ว่าชาติใดชาติไหนสวัสดีค่ะ ถ้าไม่มีความสามัคคีชาติไทยเราก็จะอยู่สวัสดีค่ะลูกเราก็จะอยู่กันไม่ได้ นะคะ ความหมายและความแตกต่างจากข้ออื่นก็คือเสียชีพอย่าเสียสัตย์ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเพลงชาตินะคะ การปฏิบัติได้ถูกต้องมากที่สุดเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติ เราต้องทำไมคะลูก เราต้องยืนตรงนะคะ เหมือนที่ครูแดดเคยบอก ถ้าใครเคยเจอครูแดดครูแดดก็บอกว่าเมื่อได้ยินเสียงเพลงชาติเราต้องยืนตรง แต่การยืนตรงนั้นไม่ใช่เรายืนตรงไหนก็ได้ เราต้องยืนในที่ที่ ปลอดภัยนะคะ เรายืนในที่ที่ปลอดภัย นะ ไม่ใช่เพลงชาติขึ้นแล้วอยู่กลางถนน โอ้ เรายืนไม่ได้นะคะ เพราะนั้นให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ ให้เสร็จเรียบร้อย นะคะ ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ <coughs> คิดพิจารณานะคะ สำหรับ วันนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ สวัสดีค่ะ